ถามมาตอบไป อยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินง่าย ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai นึ่งกุ้งใหญ่กับตำบักหุ่ง ลวกผักก็มี เสริมหน่อไม้กับต้มบักหอย กินแล้วเห็นสวรรค์น้อยๆ คักบ่ข้อยของแซ่บอีสาน ถามมาตอบไป อยู่ทางเมืองไทยเขาบ่อนแล้วไป ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai ตอนนี้ม่วนหลาย แงนหงายตายคืน ทั้งกินทั้งห่วง เสียงดังก้องกับแจลันจัน มาเด้อมาม่วนใส่เสียงแคน แจลันจันทุกวันเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินชม มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าตีกันค่ะ ตีกันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอวันนี้ครับท่านผู้ชมนะ หมกปลาท่านผู้ชม หมกปลา หมกปลาดุกใส่ปลาสวายเด้อพี่น้องเด้อ ผสมกัน Oh my goodness <laughs> บ่อยากพากย์ท่านผู้ชม <laughs> Oh my goodness ก็หมายถึง โอ้ย ห่ากินหัวมึงเอ้ย ประมาณนั้นพี่น้อง ก็แปลเป็นภาษาไทยนะ <laughs> ภาษาอีสานนะพี่น้อง โอ้ย ห่ากินหัวมึงเอ้ย Oh my goodness <laughs> Oh my goodness โอ้ย ห่ากินหัวมึงเอ้ย <laughs> หายันหยางนะ <laughs> เฮ้ย ฟ้าวๆ พี่น้อง ฟ้าว <laughs> ฟ้าวไปกันส้มผัก <laughs> โอ้ ท่านผู้ชมสั่งส้มผักมาบ่ได้หรอท่านผู้ชม ที่หาพลา ลูกว่าลาออกโลดซั่นว่า <laughs> ผักกะเสดอยู่ต้นนะพี่น้องเด้อ สุดยอดมาก คักบ่ หมกปลาขายบ่น้อยกล่องแล้วมันกระปุกแล้วมันน่ะ ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอท่านผู้ชม ผู้ใดว่ากับข้าวก็บ่แซ่บไปหาหมอนะ ป่วย เฮ็ดสีเอา ว่ามันคักอยู่ดอก ว้าย สุดยอด เข้ากันเนาะ แค่บักแต่แรกยังคัก หน่วยมันน่ะ ผักหมากกะเสดข่อยปลูกบ่ได้กินหน่วยแก่จักเทื่อ เห็นมันสิแก่แน่ก็เอาเข้าบ้านจั่งซี้นะ <laughs> อันซุมมีปอบเนี่ย เอาออกบ้านก็บ่เป็นหน่วยเลยนี่ พู้นไปเป็นช่วงลาๆ พู้นนะ ไปปลายปีพู้นนะ ยังเป็นดอกพะยอมพะยอม เอามาหาพ่อมึงบ่ ซั่นดอก <laughs> บ่ได้กินหน่วยแก่จักเทื่อ <laughs> ปวดพ่อ โอ้ย แซ่บท่านผู้ชม รับรองว่าเลิศ ต้องมีผักอีตู่แช่แข็งท่านผู้ชม มันก็เลยแซ่บสุดดอก ถ้ามันขาดผักอีตู่มันก็บ่แซ่บแล้วพี่น้อง ต้มปลาป่น บ่รอวันจันทร์เด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอดบ่ได้ฮอดวันจันทร์ วันไหนก็ขายหมดแล้ว แต่ว่าต้องมาเอา น้องวัน อวดน้องวันก่อน เดี๋ยวสิฝากมานำคนสวยเนาะ จักมื้อ ต้มปลาป่น ต้มปลาป่นเนาะ ซื้อปลามาแล้ว แล้วคันบ่เอาออกจากแช่แข็งแล้ว คันบ่ต้มไปมันสิเน่า 15 เหรียญก็ได้หลายกว่านี้เด้ เอาขายให้หลายอยู่ บางคนอยู่ ในถ้วยนี่นึง บ่ขายหรอก 12 เหลี่ยมตา <laughs> ปลามันแพงนะพี่น้อง ไข่ก็แพง ไข่แพงแพง จาก 2 บาทกว่า มันขึ้นเป็น 5 บาทกว่าท่านผู้ชม ไข่แหม จั่งใด๋หั่น ประธานาธิบดีไข่แพงตัวเนี่ย คักบ่ ไข้ขึ้น เป็นหยังบุ โอ้ย แซ่บ แสดงซื่อๆ บ่มีรสชาติหยังหรอก คิดฮอดบ้านเนาะ <laughs> ฮอดบ้านซื่อดอก ตื่นขึ้นมาได้เวียกหลายๆ ท่านผู้ชม <laughs> ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้นั่งเนาะ มันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กำไรก็ได้กินนะพี่น้อง ดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ได้จกทุนเฮา นี่นะ เฮาเอิ้นว่าล้อมเงินไว้พี่น้อง บ่ออกเลย บ่บิน บ่บินจักบาทเลย เงินเฮ็ดงาน <laughs> คักว่าเจ้าว่า ไผอยากหยังสั่งเฮ็ด เฮ็ดให้กินหมดละ มันเป็นเงินเนาะ ผู้สั่งแหนมก็รอจักคราวเด้อ ไปตลาดสิไปประมาณวันศุกร์ แจ่มครับ วันศุกร์ก็ส่งวันจันทร์ก็พอดีล่ะ แหนมอะ เฮ็ดวันศุกร์ มีงานที่เฮารับบ่ได้คืองานไปร้องเพลงเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นติดต่อมาอยู่ เฮาไปบ่ได้ คันไปเข้าร่วมกลุ่มเพิ่นแล้ว เขาเจ้าจ้างไกลๆ มันก็ต้องไปเด้ท่านผู้ชม บัดนี้เฮาเป็นไปบ่ได้ คันเฮาเข้าไปเข้ากลุ่มไปแล้ว คันเพิ่นมีงานไกลประมาณต่างจังหวัดก็สิได้ไปนำเพิ่น มันบ่ได้ เฮาไปบ่ได้พี่น้อง เฮาไปร้องนำร้านอาหาร 2 ชั่วโมง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้อยู่ แต่ว่าถ้าไปจั่งซั้นไปบ่ได้ ไม่เกิดดอก <laughs> ยูทูบเบอร์พ่อกังกะนี่พี่น้อง <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นยูทูบเบอร์พอกังกะเด้อพี่น้องเด้อ สิดังร้องเพลงก็บ่ดัง สิดังกินก็บ่ดัง สิดังไปตกปลาก็บ่ดัง สิโชว์หยังก็บ่ดังอะ พอกังกะอยู่เนี่ย <laughs> เอ้ย หาดังๆ เอ้ย สิได้แต่งเพลงเนาะ ยูทูบเบอร์พอกังกะตัวนี้ <laughs> เอ้ย หาดังๆ นะ โอเคพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบเบอร์พอกังกะ <laughs> สิดังนำเฮ็ดกับข้าวก็บ่ดัง สิดังนำร้องเพลงก็บ่ดังอะ สิดังนำขายปลาแดกต่อไปเนี่ย เอาล่ะ แขวเด้อ จะตีกันว่ะ <laughs> สนใจพี่น้องคนมักม่วน บ๊ายบายพี่น้อง